ดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับนิวเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนิวจะมาทำเมนูหมูหมักปลาร้าทอดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็มีรากผักชีนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ตำลงไปเลยค่ะ อันนี้นะคะคือกระเทียมที่เราตำเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ น้ำมันหอยนะคะ ไปนะคะใส่พริกไทยนะคะ จริงๆต้องเป็นพริกไทยเม็ดนะคะ แต่ว่า นิว ไม่ได้ซื้อไว้นะคะไฮไลท์ก็คือตัวนี้นะคะปลาร้าในพลนะคะ จริงๆแล้วใช้ปลาร้าอะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะนิวก็จะใส่ปลาร้าไปสองช้อนนะคะ โอเค นะคะสองช้อนพออ่าเดี๋ยวใช้มือนะคะล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหมูตรงสะโพกนะคะ ก็จะมีเนื้อแล้วก็ติดมันนิดๆนะคะ นี่อ่านี่คิดว่าน่าจะเข้ากันดีแล้วนะคะ โอ้โหทุกคนคือหอมมากๆเลย ตอนนี้นะคะเราก็คลุกเคล้าหมูนะคะ ได้น่าจะเข้าที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ นำหมูนี่นะคะ ไปหมักไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะคั่วพริกนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ แล้วก็ หอมแดงนะคะ สามอย่างรวมกันนะคะ เราก็จะ คั่วจนกว่ามันจะเริ่มสุกนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะพริกก็เริ่มสุกแล้วนะคะ โอเคทุกคนค่ะนิวคิดว่าตอนนี้พริกของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาร้านะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราจะใส่ปลาร้านะคะ เราก็จะใส่ ผงชูนะคะนิดหน่อยนะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ ค่ะตอนนี้เราจะทอดหมูนะคะ เราต้องใส่น้ำมันเยอะๆพอแล้วกัน หมูของนิวจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ โอเคตอนนี้เราก็เบาไฟลง นะ ค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะน่าจะพอแล้วนะคะ อืม นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราจะมาหั่นกันนะคะ ว้าว สีสวยน่าทาน ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวขอชิมหนึ่งชิ้นนะคะ ทดสอบดูนะคะ อือหือ อร่อยมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่าพริกเผ็ดไปหน่อยนะคะแต่รสชาติได้มากเลยนะคะก็ ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นิวด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ